ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประชุมด่วนสั่งการทุกอำเภอให้ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพื่อลดผลกระทบปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชน ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมการเตรียมความพร้อมรับมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มสถานน้ำในพื้นที่จังหวัดลพบุรีทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนายอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอร่วมประชุมผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Webex สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสามารถลดผลกระทบปัญหาอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนในทันที เพื่อลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พร้อมทั้งการติดตามและประเมินพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในระดับพื้นที่ในมิติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วย นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเน้นย้ำให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ เร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำการลอกท่อระบายน้ำและแจ้งหน่วยงานการแจ้งเตือนภายในพื้นที่ พร้อมทั้งแผนการจัดเตรียมความพร้อม การจัดตั้งศูนย์อพยพในทุกอำเภอ และให้เตรียมความพร้อมการวางแผนการเคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบาง ในกรณีเมื่อเกิดเหตุการณ์อุทกภัย โดยประสานกับโรงพยาบาลอำเภอและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล นอกจากนี้ให้กำหนดการวางมาตรการเมื่อเคลื่อนย้ายประชาชนมายังศูนย์อพยพแล้ว ต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลบ้านเรือนทรัพย์สินของประชาชน เพื่อไม่ให้เป็นช่องทางของกลุ่มมิจฉาชีพ นอกจากนี้ในกลุ่มของสัตว์เลี้ยง ต้องมีพื้นที่สำหรับรองรับเมื่อเคลื่อนย้ายและที่สำคัญคือเรื่องระบบไฟฟ้าเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำไหลหลากให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าดำเนินการตัดไฟฟ้าในทันที เพื่อป้องกันอันตรายแก่พี่น้องประชาชน และเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำการช่วยเหลือ สำหรับการชี้แจงข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อนั้น ขอให้ชี้แจงพี่น้องประชาชนด้วยความระมัดระวัง ถูกต้อง และไม่ทำให้ประชาชนที่ได้รับข้อมูลข่าวสารตื่นตระหนก ทั้งนี้หากพบเห็นหรือได้รับผลกระทบที่มีแนวโน้มจะเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ รายงานให้จังหวัดทราบทันทีและต้องการความช่วยเหลือเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติ สามารถแจ้งเหตุผ่านโทรศัพท์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า และสายด่วน หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ หรือแจ้งผ่านไลน์โดยเพิ่มเพื่อนไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งเจ็ดแปด สี่ ดี ดี พี เอ็ม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี และฝ่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายงาน